ทุกคน ร้านใหญ่มาก มาดูมาดูค่ะ สวัสดีทักทายทุกคนนะคะ เราสั่งอะไรมาก็ไม่รู้วันนี้เรามากินอาหาร ตุรกีนะคะ เขาก็บอกว่าให้เราจ่ายตังค์เราก็เลือกเมนูนี้แหละ ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ ข้างในเป็นไก่นะคะ แล้วก็มีครีม มีผักดอง ผักดองตักได้ฟรีเหมือนเป็นสลัดอะทุกคน เราก็กินหมดไปหนึ่งจานแล้วก็ขนมปังไปสามแผ่น อิ่มแล้วไหม อาหารยังไม่มาเราอิ่มแล้วอะ <laughs> เปรี้ยวมาก ส้มผักบ้านเราก็ไม่เปรี้ยวแบบนี้เลย มันจะท้องเสียหรือเปล่าไม่รู้แตงอะ คน อันนี้คือแตงกวานะคะ เปรี้ยวมาก สุดยอด กินมะขามน้อยก็ไม่เปรี้ยวปานนี้เด้อ อยากจะบอกว่า กินสลัดของเขาเขาเป็น เหมือนของเครื่องเคียงอะเหมือนกับแก้มถ้าแบบว่ามีเป๊กเหล้าแล้วก็กินผักดองตามได้เลยอะแต่เราก็ไม่เคยกินไงเราก็ไม่รู้เราก็กิน ตักสลัดมาซะเยอะเลย สลัดผักดองเขาอะนะ อิ่มแล้วทีเนี้ยจะกินได้หรือเปล่า อันนี้ก็คิดว่าไม่เผ็ดนะ เปรี้ยว ทั้งเปรี้ยวทั้งเค็ม สั่งอะไรมากินก็ไม่รู้ โอ้ กินยังไงล่ะ เราจะกินยังไงทุกคน มันอันใหญ่มาก มันจะเหมือนแฮมเบอร์เกอร์ก็ไม่ใช่ อร่อยอยู่นะ กินยังไง กินอย่างนี้เหรอ <laughs> มันเป็นขนมปังอ่ะ ข้างในเป็นไก่ อร่อยอยู่
Är det live eller?
นะ
Nej. Jag har på internet så.
จานนี้140 150โครน ถูกมาก เขาให้เอาผักมากินแก้เลี่ยนทุกคน
He? Bunlar ne mayın sana?
มันเป็นไก่ฉีกๆนะ แล้วก็
İçmek
เอาสลัดไว้ข้างล่าง ไก่เขาไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่จะอิ่มขนมปังค่ะ ประมาณนี้ นี่นะ อันนี้ของสามี ข้าวเยอะมาก
Burada arkadaşlar.
ไปแล้วค่ะ